การหาสิ่งต่างๆมาให้ ความสุขก็มักจะมีปัญหาเช่นเดียวกัน เช่นหาไม่ได้ หายาก หรือหามาได้แล้ว เกิดการสูญเสียไป ก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมา ชีวิตของพวกเราทุกคนนี้ เกิดมา เพื่อมาหาปัญหากัน โดยไม่รู้สึกตัว เพราะสาเหตุที่พาให้เรา มาหาปัญหากัน หรือมาเจอปัญหากัน ก็เกิดจากการหาความสุขของเรานี่เอง แต่เป็นความสุขปลอม ความสุขที่ทำให้เกิด ปัญหาต่างๆตามมา ทำให้เกิดความทุกข์ต่างๆตามมา ไม่ได้เป็นความสุขแบบ ไม่มีปัญหา ความสุขแบบไม่มีความทุกข์ตามมา ทำอย่างไรทำให้เรา มีความสุขที่ ไม่ต้องมีปัญหากัน และวิธีที่จะกำจัดมัน พระพุทธเจ้าก็ทรงค้นพบว่า ต้อง สอนใจให้รู้ทัน ไม่ให้ไปอยากกับสิ่งต่างๆ โดยการเห็นโทษของ การที่ไปทำตามความอยากต่างๆ ว่า จะได้ทุกข์กลับมามากกว่าได้สุข จะได้ความสุขในเบื้องต้น แล้วก็จะได้ความทุกข์ตามมาต่อไป